กับข้าวของเราวันนี้ กินทุกอย่างที่ใส่ ใส่ทุกอย่างที่กินนะคะ ก็จะมีโหระพา มีเปเซเมโร มีบาซิลิโก อิตาลีนะคะ มีพาสต้า ไก่งวง ซอสมะเขือเทศ หัวหอม แครอท โอ้ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีแค่เกลืออย่างเดียวนะคะ ก็ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะ ยังไม่ชิม มีใครอยากลองกินบ้างไหม อยากลองชิมบ้างไหม ส่วนเราทำเองเราก็จะทำพาสต้าสุกๆหน่อยนะคะ เพื่อที่ท้องเราจะไม่อืดนั่นเอง ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ผัดกระเทียมหัวหอม ให้หอมนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ไก่งวงลงไปผัดให้เปลี่ยนสี เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศอันนี้นะคะที่เราใช้ มันเป็นมะเขือเทศเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่กระเทียมด้วย ของปูเลียนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยแครอท แล้วแต่คุณจะหั่นนะคะ อันนี้หั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็เราต้มเส้นพาสต้าพักไว้แล้วนะคะ พอซอสมะเขือเทศเดือด ใช่ไหม เราก็ใส่พาสต้าลงไปค่ะ พาสต้าเราจะต้มให้สุกกว่าตามที่เราไปกินที่ร้านหน่อยนะคะ เพราะว่าไปกินทีไรท้องอืด เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้มพาสต้าให้มันสุกนิดนึง นี่นะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ จนน้ำเกือบแห้งนะคะ น้ำซอสมะเขือเทศเกือบจะแห้ง แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่เปเซเมโล เปเซเมโลลิโก้นะคะ เป็นเปเซเมโลลิโก้ที่มันเป็นใบหยิกๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยบาซิลิโก้ ตามด้วยโหระพานะคะ มันก็จะออกมาสีสันประมาณนี้นั่นเองนะคะ เครื่องปรุงที่เราใส่ เราใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะคะ เกลือเราจะใส่ในตอนที่เราต้มเส้นพาสต้าแล้ว แล้วก็เราก็ชิมรสนิดนึง แล้วเราก็ใส่เกลือในขั้นตอนที่เราผัดไก่ด้วยนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลย ความหวานธรรมชาติ จากผักนะคะ จากแครอท เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ คนเยอะไปหน่อย จะกลายเป็นโจ๊กอยู่แล้วนะคะ แต่คาดว่าอร่อยนะคะ หรือว่าคุณชอบผักอะไร คุณก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ โอเค จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอของแบงค์นะคะ